วัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้หัวข้อเรื่องไม่ดีเหมือนแต่ก่อน
ปฐมกาลบทที่ 31 ยาโคบหนีไปพร้อมครอบครัวและฝูงสัตว์ ยาโคบได้ยินบรรดาบุตรชายของลาบันพูดว่า ยาโคบแย่งทุกอย่างที่เป็นของพ่อเรา เขาได้ความร่ำรวยทั้งหมดนี้จากสิ่งที่เป็นของพ่อเรา ยาโคบสังเกตดูลาบัน เห็นว่าลาบันไม่ดีต่อท่านเหมือนแต่ก่อน พระยาเวห์ตรัสกับยาโคบว่า จงกลับไปยังดินแดนบิดาและญาติพี่น้องของเจ้าเถิด เราจะอยู่กับเจ้า ยาโคบก็ให้คนไปเรียกราเชลและเลอาให้มาที่ทุ่งเลี้ยงสัตว์ แล้วบอกนางทั้งสองว่า ฉันเห็นว่าบิดาเจ้าไม่ดีต่อฉันเหมือนแต่ก่อน แต่พระเจ้าของบิดาฉันทรงอยู่กับฉัน เจ้าทั้งสองรู้แล้วว่าฉันรับใช้บิดาของเจ้าด้วยเต็มกำลัง บิดาของเจ้ายังบิดพลิ้วต่อฉัน และเปลี่ยนค่าจ้างของฉันเสีย10 ครั้งแล้ว แต่พระเจ้าไม่ได้ทรงให้เขาทำร้ายฉัน ถ้าบิดาบอกว่าสัตว์ที่ด่างเป็นค่าจ้างของเจ้า สัตว์ทุกตัวก็มีลูกด่าง และถ้าเขาบอกว่าสัตว์ตัวที่ลายเป็นค่าจ้างของเจ้า สัตว์ทุกตัวก็มีลูกลายหมด ดังนี้แหละพระเจ้าจึงทรงยกฝูงปศุสัตว์ของบิดาเจ้าประทานให้แก่ฉัน เมื่อมาในฤดูที่สัตว์เหล่านั้นอยากติดสัตว์ ฉันแหงนหน้าขึ้นดู ก็เห็นในความฝันว่า พวกแพะผู้ที่ผสมพันธุ์กับฝูงสัตว์นั้นเป็นแพะลาย แพะด่าง และแพะมีจุด ในความฝันนั้นทูตของพระเจ้าเรียกฉันว่า ยาโคบ ฉันตอบว่า ข้าพเจ้าอยู่ที่นี่ ท่านบอกว่า เงยหน้าขึ้นดู แพะผู้ทั้งหมดที่ผสมพันธุ์กับฝูงสัตว์นั้นเป็นพวกตัวลาย ตัวด่าง และตัวมีจุด เพราะเราเห็นทุกสิ่งที่ลาบันทำกับเจ้า เราเป็นพระเจ้าแห่งเบธเอล ที่เจ้าเจิมเสาศักดิ์สิทธิ์ไว้ และปฏิญาณต่อเราไว้ที่นั่น บัดนี้จงลุกขึ้นออกจากดินแดนนี้ และกลับไปยังดินแดนที่เจ้าเกิด
ครับ ให้เราอธิษฐานกันนะ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราด้วยกันจากพระวจนะของพระองค์และอธิษฐานในพระนามสุคริสต์เจ้าเอเมน ครับวันนี้ถ้าเกิดมีคนบอกว่า Bible Before Breakfast เดี๋ยวนี้ไม่ดีเหมือนแต่ก่อนเป็นไงครับ เราจะตั้งคำถามเลยเอ๊ะแล้วเมื่อก่อนดีไหม <laughs> นะครับไม่ใช่นะพูดเล่นนะครับมีท่านผู้ฟังนะครับคุณแม่ของน้องไอซ์น้องครีมนะน้องไอซ์กับน้องครีมนะครับบอกว่าเสียงไม่ดังขึ้นวันนี้ปรับเสียงให้แล้วนะให้มันดีเหมือนก่อนใช่ไหมหรือว่าไม่ดีเหมือนแต่ก่อนนะครับแต่ว่าเรื่องพระคัมภีร์วันนี้ครับเราเห็นไหมครับว่า เหมือนที่คุณซิมอนเทนบอกเลยนะ มีประเด็นหนึ่งนะครับน่าสนใจมากก็คือเรื่องบ่อน้ำใช่ไหม สัตว์ เขาให้เราย้อนไปดูบทที่ อะไรนะ <laughs> ลืมแล้วบทที่29นะครับ ที่ตอนยาโคบมาถึงใช่ไหมครับ มาถึงแล้วก็ มี คนเลี้ยงแกะตักต้องรอให้มาพร้อมกันครับดังนั้นนี่ก็เป็นประเด็นที่ทำให้ สัตว์มาเจอกันที่บ่อน้ำใช่ไหมครับแล้วก็ยาโคบก็เลือกสัตว์ที่แข็งแรง นะ ให้มาผสมพันธุ์กับสัตว์ของเขาใช่ไหมครับแต่ว่าวันนี้เราเห็นสิ่งที่ยาโคบบอกในความฝันเขานะ เราเห็นไหมครับ ประเด็นมันก็คือว่าพระเจ้าเป็นคนบอกวิธีอะนะ บอกแต่เขาไม่ได้พูดเรื่องไม้นะครับ แต่หมายถึงพระเจ้าบอกว่าสัตว์ทุกตัวที่มีลายใช่ไหม นะ ยาโคบ เดี๋ยวนะครับเปิดผิดบทแล้วนะ บอกว่าอย่างนี้นะในความฝันใช่ไหม พวกแพะที่ผสมพันธุ์กับฝูงสัตว์นั้นเป็นแพะลาย แพะด่างและแพะมีจุดดังนั้นยาโคบเลยเลือกสิ่งเหล่านี้ใช่ไหมครับ และในความฝันนั้นทูตของพระเจ้าก็เรียกว่า แพะทั้งหมดที่ผสมพันธุ์กับฝูงสัตว์นั้นเป็นพวกตัวลายตัวด่างและตัวมีจุดเพราะ พระเจ้าเห็นทุกสิ่งที่ลาบันทำกับเจ้านะครับ ดังนั้นถ้าในส่วนของยาโคบนะเราไม่ต้องกังวลเลยนะพระเจ้าทรงทราบไงสิ่งที่คนอื่นทำกับเราใช่ไหมครับ แต่วันนี้ มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจครับก็คือว่า ยาโคบสังเกตก่อนนะ สังเกตว่าลาบันไม่ดีเหมือนแต่ก่อนนะครับ ไม่รู้เมื่อก่อนดีแค่ไหนนะ เพราะว่า ยาโคบใช้คำนี้นะผมว่าเขาโอเวอร์ไปหรือเปล่านะครับหมายถึงว่าพูดเยอะเกินไปหรือเปล่าเขาบอกว่าบิดาของท่าน ข้อ7นะครับ บิดพริ้วต่อฉันเขาพูดกับภรรยาเขาทั้งสองนะครับเปลี่ยนค่าจ้างของฉันเสีย10ครั้งแล้วนะเปลี่ยน10ครั้งแล้วเหรอ อาจจะเปลี่ยนสัก7ครั้งมั้งนะครับอาจจะไม่ถึง10นะไม่รู้นะครับอันนี้เดาเอาแต่ว่าเขาบอกว่าถ้าบิดาบอกว่าสัตว์ที่ด่างเป็นค่าจ้างของเจ้าสัตว์ทุกตัวก็มีลูกด่าง อันนี้ก็ไม่เห็นอีกในบทที่แล้วนะครับเพราะว่ายาโคบเป็นคนเลือกเองนะ แล้ว ลาบันก็บอกดีเอาเลยใช่ไหมเพราะว่าเขานึกอยู่แล้วว่าสัตว์ที่ด่างมันมีน้อยถูกไหมครับ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าอะไรนะแต่ว่าถ้าเราเอาตามที่พระเจ้าบอกนะพระเจ้าทรงดูแลพระเจ้าทรง ช่วยยาโคบนะพระเจ้าให้เขารู้ว่า สัตว์ ที่มีด่างเนี่ยจะมีจำนวนมากใช่ไหมครับดังนั้นเขาก็ เป็นผมนะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับนั่งเฉยๆเลยเดี๋ยวมันก็มาเองนะครับ แต่ว่ายาโคบคงไม่เหมือนผม เขาคงจะรู้วิธีว่าถ้ามีไม้อันนี้นะ แล้วก็เวลาที่สัตว์มากินน้ำใช่ไหมครับสัตว์ที่แข็งแรงมาเขา ให้มันมาผสมพันธุ์กับสัตว์ของเขา กับส่วนสัตว์ที่อ่อนแอมาเขาก็ไม่เอาใช่ไหมครับ นั้นเป็นวิธีหนึ่งเพราะว่าเรามันมีคำนี้ที่น่าสนใจอีกแล้วครับ น่าสนใจไปหมดเลยนะ ก็คือว่ายาโคบได้ยินใช่ไหมครับลูกชายลาบันพูดว่าไงครับว่า ยาโคบแย่งทุกอย่างที่เป็นของพ่อเราทำไมลูกชายลาบันถึงพูดงี้ครับ เพราะลูกชายลาบันก็คือพี่เขยเขาอะนะ พี่เขยพูดเองนะว่าไอ้น้องเขยเราเนี่ยมันแย่งทุกอย่างที่เป็นของพ่อเราไปหมดเลย ทำไมครับ นะแล้วอย่างที่สองนะครับ ยาโคบสังเกตดูพ่อตาพ่อตาไม่ดี ต่อเขาเหมือนแต่ก่อนครับแต่ก่อนก็ไม่ดีอยู่แล้วนะแต่ก่อนก็เหมือนเอาเปรียบเขาใช่ไหมแสดงว่าตอนนี้ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ ทำไมพ่อตาถึงไม่ดีต่อเขาเหมือนแต่ก่อนครับ เพราะว่าอะไรตอบมา เขียนมานะครับผมเข้าใจว่าอย่างนี้นะเพราะว่าเขาคงเห็นแล้วว่าสัตว์ลายสัตว์ด่างทุกอย่างเนี่ยมันเยอะเหลือเกินทำไมมันเยอะขนาดนี้ ทำไมที่ออกลูกสัตว์ ที่เป็นสีขาวเป็นสีดำสีพื้นเนี่ย ไม่มีลูกกันเลยนะทำไมไปออกลูกตัวด่างหมด ใช่ไหมครับเขาคงสังเกตออกแล้วว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นหรือเขาอาจจะสังเกตว่าเอ๊ะทุกครั้งมากินน้ำเหมือนมีอะไรทำไมสัตว์ถึงต้องมาผสมพันธุ์กันตรงนี้ แล้วทำไมถึงสัตว์ที่แข็งแรงสัตว์ที่สวย ดีลูกดกดันไปเป็นฝั่งนู้นหมด แต่เขาไม่สามารถจะ หาไฟเอาเจอว่ามันเป็นเพราะอะไรแต่เขาเห็นอย่างนั้นเห็นผลมันก็คือว่า สัตว์ทั้งหมดกลายเป็นสัตว์ด่าง สัตว์ลาย ตัวมีจุด จำนวนมากมายมหาศาลนะครับ และมันต้องเห็นกับตาเลยนะหมายถึงว่าสังเกตได้ว่า มี จำนวนมากมากกว่าของลาบันอีกครับ เอาละครับถ้านี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าทำคุณนะยืนยืดอกขอบคุณพระเจ้าได้เลยนะ แต่ถ้านี่เป็นสิ่งที่คุณพยายามทำอยู่ก่อนแล้วล่ะ ใช่ไหมครับเหมือนข้อพระคัมภีร์ที่พูดเงี้ยครับยาโคบได้ยินก่อนนะครับยาโคบสังเกตดูนะครับ และพระเจ้าตรัสกับยาโคบ ไม่ใช่ว่าพระเจ้าตรัสก่อนนะแล้วยาโคบสังเกตยาโคบถึงได้ยินนะครับแต่ว่ายาโคบได้ยินยาโคบสังเกตก่อน แล้วยาโคบถึงฟังพระเจ้าตรัสนะครับบางทีขอให้นี่เป็นสิ่งที่สอนเรานะครับว่า ให้เราฟังพระเจ้าเราไม่จำเป็นต้อง พึ่งสิ่งที่เราได้ยินหรือสิ่งที่เราสังเกตด้วยตัวเราเองแต่ขอให้พระเจ้าตรัส นำเราพระเจ้าบอกกลับไปยังดินแดนกลับไปครับ ทำ ตรงไปตรงมาครับ นะไม่จำเป็นต้องหาวิธีทำให้เราร่ำรวยกว่าคนอื่น นะครับดังนั้นสิ่งที่ยาโคบทำครับเอาละพระเจ้าตรัสกับเขาแล้วครับเขาก็เรียกภรรยาทั้งสองมา แล้วก็บอกภรรยาทั้งสองว่าไงครับ เจ้าทั้งสองรู้อยู่แล้วว่าฉันรับใช้บิดาของเจ้าด้วยเต็มกำลังบิดาของเจ้ายังบิดพลิ้วต่อฉันและเปลี่ยนค่าจ้างฉันเสีย10 ครั้งนะครับอันนี้ไม่รู้10 ครั้งหรือเปล่าแต่พระเจ้าไม่ได้ทรงให้เขาทำร้ายฉันนะ เราก็เลยเล่าเรื่องความฝันใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็แสดงว่าภรรยาก็ไม่รู้มาก่อนนะ ภรรยาคงจะเข้าใจว่าอ๋อพ่อให้ค่าจ้าง ตามที่ยาโคบเรียกใช่ไหมครับแต่ยาโคบบอกว่า พ่อเธอเปลี่ยนค่าจ้างฉัน10 ครั้งแล้ว แล้วก็เล่าเรื่องความฝันนะครับ เอาละครับพระเจ้าเป็นคนเรียกยาโคบกลับครับ แล้วถ้าวันนี้พระเจ้าเรียกเรากลับเมื่อมีคนไม่ดีกับเราเหมือนแต่ก่อนพระเจ้าเรียกเราพระเจ้าบอกเราให้เราออกให้เราย้ายให้เราทำสิ่งที่ มันเหมือนกับว่า ถ้ามีคนไม่ดีกับเราแต่พระเจ้าให้เราถอย เราทำตามพระเจ้าบอกครับ แต่ว่าวันนี้ตั้งข้อสังเกตหน่อยหนึ่งครับ ว่าถ้ามันไม่ดีเหมือนแต่ก่อนเพราะตัวเรามีส่วนด้วย ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะ มีอะไรครับ มีพฤติกรรมที่ดีครับนะถ้าคนเขาไม่ดีต่อเราเหมือนแต่ก่อนเพราะเราไปเอาเปรียบเขาเนี่ย มันก็สมควรใช่ไหมครับขอพระเจ้าช่วยเราที่จะให้ ไม่ดีเหมือนแต่ก่อนเนี่ย ไม่ใช่เกิดขึ้นเพราะตัวเรา แต่ขอพระเจ้าทรงตอบแทนเราอย่างยุติธรรม คุณเข้าใจไหมครับ ผมขอพระเจ้าทรงตรัสกับคุณในเรื่องนี้ ครับให้เราเป็นคนที่ดีเหมือนแต่ก่อนนะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะพระองค์ที่สอนเราด้วยกันพระองค์เจ้าข้าให้เรา นำสิ่งเหล่านี้มาปรับปรุงตัวเราเองใช้กับชีวิตของเราให้ได้เราจะอธิษฐานในพระนามพระเจ้าเอเมนเอเมนครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกท่านนะครับแล้วก็ ผมรู้ว่ามีเด็กๆดูอยู่ด้วยนะดังนั้นจะต้องไม่ยากเกินไปนะครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรทุกท่านนะเราพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ